วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิชาเสกเงิน ด้วยอำนาจของ พีระมิดสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องมีแค่ปากกาแล้วก็กระดาษใบหนึ่งง่ายๆแค่นี้เองเริ่มต้น ให้คุณเขียนสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมที่เป็นตัวแทนของพีระมิด สังเกตไหมว่าเวลาเขียนเนี่ยเขียนตามเข็มนาฬิกา จากนั้นเขียนเงินสกุลบาทลงไป จากนั้นเขียนจำนวนเงินที่ต้องการให้พีระมิดเสกเช่น สามแสนสองหมื่นบาท ลงมาข้างล่างเขียนว่าเพื่อ เพื่อซื้อ ทองแท่ง หนัก สิบบาทเซ็นชื่อตัวเองไว้ตรงกลางวันชัย ประชา เรือง วิทย์ ตรงนี้เขียนว่า สิ่งนี้ ฉัน ปรารถนา ตรงนี้เขียนว่า แม่เหล็ก ดึงดูด เงินตรงนี้เขียนว่า เติม ใน หีบ สมบัติ ของฉัน จากนั้นคุณจะต้องท่องมนตราว่าตั้งใจว่า เงินมาเงินเติบโตเงินกองเป็นตั้งเงินไหลคล่องสู่ฉันท่องแบบนี้หลายๆรอบสักสามรอบห้ารอบเจ็ดรอบต้องเขียน ยันแผ่นนี้ แบบนี้วันละหนึ่งแผ่นยี่สิบเอ็ดวันทุกๆวันแล้วนำไปเก็บไว้และท่องมนตราทุกวันว่าเงินมาเงินเติบโตเงินกองเป็นตั้งเงินไหลคล่องสู่ฉัน ทำแบบนี้บ่อยๆโปรแกรมจิตใต้สำนึกเข้าไปแล้วอำนาจแห่งพีระมิดจะเสกเงินก้อนนี้เพื่อคุณใครอยากรวยพิมพ์มาว่าพลังพีระมิด